สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านหัวสะพานนะครับมาดูแมคโคร ลงหาปลาครับ นี่ก็มีชาวบ้านมาจับปลานะครับสูบน้ำออกขุดลอกคลองนะครับ ความยาวห้าร้อยเมตรนะครับเนี่ย อันนี้ ของทีมงานภิญโญสุภกิจนะครับ ขับโดยอาจารย์เล็กครับเนี่ย อาจารย์เล็กมาควบคุม control นะครับของ เจ้า KOMATSU พี ซี สองร้อย เอ็ม ศูนย์ คันนี้นะครับ กำลังไล่น้ำสูบขึ้นด้านบนอีกนะครับเอาแห้ง เปิดล่องอยู่ครับ ดินด้านล่างแข็งครับเนี่ย แข็งมาก เหยียบ เดินรถไม่มียุบเลยครับ สบายเลยครับดินแบบนี้
นั่นนั่นมันบีบแกมันมาแล้ว คุณแม่คนได้ปลาใหญ่ไม่ลูกเกียรติเจ้ามาวัดดูกับหลานเจ้าแท้ พูดแม่
เดี๋ยวแล้ว
ไปแม่ลูกเกียรติกระเป๋าเจ้ามันหยัง
นั่นนั่นนั่นอีกตัวนึงอ่ะนั่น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 
นั่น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 โอ้ยได้ได้แล้ว
ว่านั่น ว้า
คือเอาวิ่งตักเลย
เออนั่นน่ะ
เจ้ากับโอ้
มีวิ่งอยู่เบาวิ่งตักเอา
แล้วเด็กน้อยเนาะ
คนใหญ่จับเอาตับปลาน้อยหลานได้ตับปลาใหญ่เอาปล่อยออกก็ทัดได้ไปยังเกียรติเนี่ย เราเห็นมั้ย
เพิ่นมาหาจับปลาครับนี่หน้าอยู่ใกล้ๆนี่แหละ <laughs> เบิ่งแมคโครลงฉีดลงเหรียญน้ำ แมคโคร ดินแข็งคักเนาะตั้งแต่บ่มียุบเลยมัน
แข็งแข็งมันเลี้ยงมาหลายปี
มันก็บ่เลิกปานใดเด้เนาะห่วยเนาะ
ก็เลิกแล้วน้ำบกอ่ะ นี่สิปีนี้นะ โอ้เจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้าน ของม่วงเตี้ยแทนพ่อใหญ่อีหยังก่อนเนี่ย
ผู้ใหญ่แหงครับ
กูจะโดนข้างเดียวพ่อใหญ่นั่นเนาะแต่ยังว่าเจ้าเป็นจะโดนแล้วผู้ใหญ่เดียบอกก็จังรู้เด้ ผมอยากว่าผู้ใหญ่ ไม่เป็นผู้ใด อยากจะผู้ใหญ่ปวดขา
ดินแข็งครับ
น้ำไหลแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นเขาแมคโครนี่ละวิทย์ขึ้น
บัวเอาสูบง่ายมา
<laughs>
เดี๋ยวสูบง่ายมา
เอาแมคโครนี่ละวิทย์ร้อยเพิ่นสูบลงหน้าเตะ
เออสูบ
โอ้ถอยขึ้นมาหน้านี่เนาะ
มันมี มีหมองไป
ขุดเสร็จกับปล่อยลงคืนย้ำนั่น
เออสูบลงเดี๋ยวข่อยสูบลง
ครับ เขาตรวจผ่านแล้วก็มาเปิดลงคืน
ซับน้ำมันจะของเองล่ะสูบขึ้นบ่ยากดอกพอได้ใช้
ครับ ฮ้อนแล้วเนาะบัดนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
เออฮ้อนคือ ปลามลงบวกขึ้นแล้วปลา มองทางคุณมันมันบ่มีบวกเนาะมันก็ เป็นโคตรจกได้
เดี๋ยวถามมาจับตอนน้ำมันแห้งอีก
โอ้ยอยู่นี่ได้หลายครั้งแล้วปลา
เด้อ
ได้แต่ตอนเอาดังกัดไว้
ได้ใหญ่ๆได้หรอวะเนาะ
ยังไงถึงว่าปลาหมอปลาชั้นสองนิ้วนี่ร้อยกว่าตัว
เด้อ
เดี๋ยวเมื่อวานก็ย้ายจนดิบ
เพิ่นสูบจากมือนี่แห้ง
เอ้ามันมันสองสามมือเรื่องอันนั้นร่วมกันสามมือ
ไม่เป็นไรยังไปเอาไป
บิดตัวแล้วครับ
ระวังเด้อจะไปใกล้หลาย
ว้ามันมวยรถนี่น่ะ ตัดกระโดดกูละปลาขาว ปลาขาวจังเลย
โอ้ยตั้งสูบตรงนี้
เออตั้งสูบนี้
มีแมคโครมันก็ง่ายสิละ
จืดกระเจ็บไปเนี่ย
นี่ครับกำลัง
ว่ามันเก่งจับจับไปไม่เก่ง
ขุดบ่อนตั้งหัวสูบ
มันก็อย่างเราอย่างงานที่เราเขียนเนาะ
กำลังทำเป็นหลุมไว้ครับ
เอาหามึงเอ้ยมาเป็นปลา
เอาไว้หัวสูบมาจุ่มตรงนี้ครับ
ว่ามันพอยี่ตัวเด่นเนี่ย
รถ ได้บ่ได้บ่ โอ้ย เดี๋ยวตัวจัดร้านได้
บอกมันเอาค้อนนี่ออกอีกแล้วตามมันคัน
หาตัวตกเกิดนั่นนั่น
เดี๋ยวบ่คือเพิ่นนั่นเดี๋ยว ว่าว่าว่าเพิ่นจะบางลาก ไว้ หมวดผมไปกับตานั่นมาขุดอยู่ล่าเนี่ยหมด
เราก็บ่ว่างกับกูเนาะ
ขุดบัดซ้ำบัดติดอ่ะ มันมันติดนั่น
มีแมคโครง่ายดอก
ว่าน่ะอยู่ละล้อรถเขาเขาบ่ได้เป็นสี
แห้งแท้บัดเนี่ย
เออแห้งแท้เดี๋ยวก็จับปลารวบบัดเนี่ยเพิ่นเอาสูบมาเนี่ย
ปลาแบบนี้
แห้งแต่แท้บ่เหลือดอก
ก็ยังเอกน้องข้าวเดียวได้หลายแล้วนะ
เดินมาทำทางเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ทำนี่ทำทางเลยเอาหน้า
เกียรติเขาใจเลยเกียรติ
มาดูกันต่อเลยครับกับเจ้า KOMATSU พี ซี สองร้อย เอ็ม ศูนย์ ครับ กำลังขุดเปิดน้ำเดี๋ยวสูบมาสูบตรงนี้นะครับเนี่ย แห้งแต่แท้ครับพออยู่แล้ว ลงเล่นต้มก่อนปีใหม่ครับ จะไปทางไหนต่อก็ดูตะเล็ก กำลังบิดตัวครับ บิดตัวขึ้นทางไหนครับ กำลังเก็บรอยคืนแล้วครับ ตาเล็กจะมาขึ้นทางนี้หรือมั้งเนี่ย ขึ้นทางนี้แหละครับ กำลังแต่งเกียร์ทางขึ้นแล้วครับ กำลังดึงตัวเองขึ้นมาแล้ว กำลังดึงขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นไหวปะ มาลุ้นกันครับเนี่ย กำลังดึงตัวขึ้นมาแล้ว
รถคันนั้นไหลลงมอขึ้นบ่ได้นะคันน้อยมาลง
ลื่นครับ <laughs> ลื่นลื่น ลื่น ลื่นตะเล็ก <laughs> เอามาลุ้นกันครับลื่นครับ แท็กมันเปื้อนโคลนออกมาขึ้น ทางลาดชันมันจะ ไหลครับ ขึ้นได้เหมือนเดิมอะไรครับ ตัวแรงตัวเดินแรงครับ ขึ้นมาแล้วครับ ครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ